สวัสดีครับ วันนี้ใครที่กำลังเล็ง mu-x ไว้นะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ ผมมี review นะครับทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับ ก็คือตัวด้านซ้ายผมนี้นะครับ ก็จะเป็น mu-x ในรุ่น Active แล้วก็คันนี้นะครับเป็น mu-x รุ่น Elegant นะครับ เดี๋ยวไปกันทีละรุ่นเลยนะครับ ผมไปรุ่นนี้ก่อนเลยครับ mu-x Elegant นะครับ คันที่จอดอยู่นี้จะเป็นสีขาวมุกนะครับ เดี๋ยวราคาเนี่ยผมจะลงไว้ใต้คลิปนะครับ Elegant เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด หก สีด้วยกันนะครับ ก็คือสีขาว สีดำนะครับ ขาวจะเป็นขาวมุกนะครับ แล้วก็สีดำ สีบรอนเงิน สีแดง สีเทา แล้วก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ สีเทาเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับกับในรุ่นของ Phantom Collection อันนั้นก็จะเป็นเทา Lambo นะครับ ที่เป็นสีเดียวกับกระบะนะครับ ส่วนรุ่นนี้นะครับ Elegant นี่ครับ รุ่นนี้ก็เป็นอตอนนี้นะครับ คันนี้นะครับที่จอดอยู่เนี่ยเป็นคันที่เตรียมส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ก็ยังเหลือที่ต้องขัดเคลือบสีนะครับ ก็เลยอาจจะดูเลอะเทอะนิดนึงนะครับ แต่ว่าต้องรีบถ่ายก่อนที่จะขัดเคลือบสีแล้วก็ส่งมอบเกรงว่าเดี๋ยวจะถ่ายไม่ทันนะครับ ผมก็เลยถ่ายให้ผู้ชมดูก่อนนะครับ เป็นแนวทางการแต่งรถนะครับ ว่าคันนี้นะครับติดสเกิร์ตนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้แล้วก็เดี๋ยวผมอธิบายสเปคไปด้วยนะครับคร่าวๆนะครับสำหรับรุ่น Elegant นะครับความแตกต่างระหว่าง Active แล้วก็รุ่น Ultimate นะครับ แต่ว่าคันนี้นะครับติดสเกิร์ตเนี่ยจะไม่ได้เป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับ ก็เป็นสเกิร์ตชุดสเกิร์ตหน้าหลังนะครับ ด้านหน้ากับด้านหลังอย่างเดียวนะครับสเกิร์ตหน้าหลังเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ ด้านหน้าของในรุ่น Elegant เนี่ยก็จะเป็นตัวกระจังหน้าอย่างเงี้ยจะเป็นแบบสีเทา สีเทานะครับแบบนี้ ซึ่งตรงนี้ครับจะรุ่นจะคล้ายรุ่นเดียวกับรุ่น Ultimate แต่ว่าในรุ่น Active เนี่ยจะเป็นสีดำ สีดำแบบนี้นะครับ สีดำเงาแบบนี้นะครับ ไฟจะได้เป็น แอล อี ดี นะครับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี โปรเจคเตอร์นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ได้มาแล้วนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้ารุ่นนี้มีมาให้นะครับ คันนี้ใส่เป็นชุดสเกิร์ตของ Kato นะครับ Emperor นะครับ เขาก็จะมีแบรนด์ของ Kato อยู่ตรงนี้นะครับ สเกิร์ตหน้าก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ไม่ว่าติดรุ่นไหนก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่ส่วนตรงเนี้ยก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีตัดขอบสีแดงนะฮะ แล้วก็มีอักษร ของ รุ่นนะครับ ของรุ่นสเกิร์ตนะครับ Emperor นะครับ อันนี้ล้อแม็กเดิมนะครับของ Elegant นะครับ ยางจะเป็น สองหกห้า หกสิบ นะครับ จะได้เป็นขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ถ้าเป็นตัว Active เนี่ย จะเป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้ว ถ้าเป็นรุ่น Ultimate นะครับ ก็จะเป็นขอบ ยี่สิบ นะครับ ก็จะเป็นอีกลายหนึ่ง ตัวปัดน้ำฝนเนี่ย ในรุ่น Elegant เนี่ยจะได้เป็นแบบฉีด built-in ที่ก้านแล้วนะครับ จะได้แบบเดียวกับ รุ่น Ultimate เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น Active เนี่ย จะฉีด น้ำใต้ฝากระโปรงแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นของ อ่าถ้าเป็นรุ่นที่เป็นที่ฉีดปัดน้ำฝนที่เป็น built-in แบบนี้ฮะมันก็จะเป็นข้อดีเวลาเราฉีดเนี่ย มันก็จะไม่บังสายตาเวลาฉีด เพราะมันฉีดไปพร้อมปัดไปเลยนะครับ ก็จ่ายแพงกว่าก็ได้ อุปกรณ์ที่ เพิ่มที่ดีกว่านะครับ กระจกมองข้างรุ่น Elegant นะครับ จะเป็น พับไฟฟ้าแล้วนะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างก็จะเป็นสีดำด้าน แล้วก็ไฟเลี้ยวก็จะมาที่ ขอบกระจก ปรับองศาภายในก็ปรับไฟฟ้านะครับเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นรุ่น Active ตัวปรับ พับเก็บเนี่ยยังเป็นการ พับมืออยู่นะครับ ยังไม่ได้เป็นไฟฟ้า แต่ก็ ติดตั้งเพิ่มได้นะครับ บันไดข้างนะครับก็เป็นสี ดำแล้วก็ขอบขอบนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับ แต่ถ้าเป็นชุดสเกิร์ตนะครับที่เป็น ชุดเต็มรอบคันเนี่ยจะได้ตรงจะได้ตัวครอบบันไดข้างมาด้วยนะครับ แล้วก็กาบข้างประตูมาด้วย แต่ตัวนี้เป็นชุดสเกิร์ตแค่หน้าหลังอย่างเดียวนะครับ ก็จะไม่ได้ด้านข้างมานะครับ ตัวนี้เบ้ามือจับสีเงินนี่ลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ คือมีทั้งสีดำด้านสีเงาหรือสีเงินแบบนี้นะครับ Elegant ประตูนะครับจะเป็น กดปุ่มนะครับ กุญแจเป็นแบบ push start นะครับ เป็น เป็นแบบปุ่ม start นะครับ ก็คือว่าเราแค่พกกุญแจไว้แล้วก็ กดตรงนี้ แล้วก็ สตาร์ทรถก็มีกุญแจในรถก็กดปุ่ม start ได้เลยครับ ก่อนไปดูภายในเดี๋ยวเราดูภายนอกกัน ให้ครบก่อนแล้วกันนะครับ อ๋อ ตรงนี้ครับ ตัว rack หลังคาเนี่ยจะมีตั้งแต่รุ่น Elegant นะครับ ขึ้นไปนะครับ ในรุ่น Active เนี่ย จะไม่ได้มี ตัว ราวหลังคาแบบนี้นะครับ ราวหลังคาแบบนี้ยึดติดมา มาจากโรงงานเลยนะครับทำมาเลยก็สามารถที่จะติดแหลกหลังคาสำหรับติดสัมภาระเพิ่มได้นะครับ รุ่น Active จะ ไม่ได้ตรงนี้มาด้วยนะครับ ติดเพิ่มได้ไหมนะครับก็ ถ้าไปติดเพิ่มเนี่ยมันติดได้แค่สวยงามนะครับมันไม่สามารถยึด ยึดแน่นเจาะเหมือนมาจากโรงงานแบบนี้นะครับ สำหรับคนที่อาจจะไปติดสัมภาระเพิ่มนะฮะก็ต้องอาจจะต้องดูเป็นตั้งแต่รุ่น Elegant ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับลืมบอกด้านนอกอย่างหนึ่งก็ตัวคิ้วขอบกระจกพวกนี้จะเป็นโครเมียมนะครับแต่ถ้าเป็น Active เนี่ยจะเป็นสีสีดำนะครับสีดำแบบนี้ ดู สีดำแบบนี้เลยนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับนี้ ไฟท้าย อันนี้ชุดสเกิร์ตของด้านหลังนะครับเซ็นเซอร์เนี่ย ก็ได้มานะครับสี่จุดนะครับด้านท้าย สี่ สี่จุดเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์เนี่ยหลักๆเลยนะครับเซ็นเซอร์ถอยนะครับจะเป็นจะมีสี่จุดแต่ว่าสองจุด กลางเนี้ยจะเป็น step sensor นะครับสำหรับ เปิดฝาท้ายนะครับ รวมแล้วทั้งหมดก็จะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหลังจะเป็นหกจุดนะครับ ท่อด้านหลังเนี่ยครับจะเป็นท่อหลอกนะครับเพื่อความสวยงามนะครับสเกิร์ตก็จะเป็นตัวนี้นะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็ตัวด้านล่างจะเป็นสีดำ เงานะครับแล้วก็มีเส้นสีแดง แล้วมีก็มีอักษรของรุ่นสเกิร์ตบอกนะครับ แล้วก็มีไฟ ด้านล่างด้วย ถ้าเป็นชุดเต็มนะครับของสเกิร์ตนะครับก็จะเพิ่มตัว คาดเอวด้านหลังมานะครับแล้วก็จะมีสปอยเลอร์ข้างบนอีกนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าสเกิร์ตชุดนี้เป็นชุดแค่ชุดหน้ากับหลังอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในของรุ่น Elegant กันครับ แผงประตูนะครับก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะก็จะออกสีเทาๆเงินๆนิดนึงครับ มือเปิดสีเงินนะครับ ตัวแผงประตูนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสี เงานะครับสีดำเงานะครับ ออโต้ขึ้นลงนะครับหนึ่งบาน แล้วก็ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับสี่บาน ตัวล็อกกระจกนะครับสี่บานนะครับ แล้วก็ตัวปลดล็อกกับประตูกับเปิดล็อกเปิดล็อกประตูนะครับ ของ mu-X เนี่ยนะครับ ตัวล็อกประตูกับตัวล็อกประตูเนี่ยครับจะทำงานร่วมกันกับฝาถังน้ำมันนะครับ เวลาเปิดฝาถังน้ำมันเนี่ยก็เปิดจากตัวปลดล็อกประตูตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวพับ พับกระจกนะครับ ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปรับองศาภายในนะครับ ภายในนะครับ รุ่นนี้การพับกระจกเนี่ยไฟฟ้า แต่ว่าต้องกดพับนะครับ ยังไม่ได้เป็นการกดรีโมทแล้วพับกระจกนะครับ กดล็อกประตูจากรีโมทเนี่ยจะไม่ได้พับนะครับ เป็นการกดพับ จาก ตัวปุ่มภายในนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีน้ำตาล เข้มนะครับ ตัวที่วางแก้วนะครับ มีมาให้ทั้งสองด้าน ตัวนี้ก็จะเป็นเปิดปิดแอร์ด้านหลังนะครับ แต่ว่าตัวปรับ ความแรงนะครับของพัดลมแอร์อะไรเงี้ย ก็ผู้โดยสารตอนหลังก็สามารถปรับได้ที่บนหลังคา ตัวนี้เป็นตัวเปิดฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายนี่ก็จะเปิดได้ ทั้งหมด สี่ จุดนะครับ ตัวนี้แล้วก็ตัวปุ่มที่ฝาท้ายแล้วก็จากรีโมทแล้วก็ตัว step sensor ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ปิดเซนเซอร์ด้านหลังนะครับ เผื่อใครรำคาญนะครับ เดินผ่านแล้วมันดัง อะไรเงี้ยครับ เราก็ กดปิดได้นะครับเซนเซอร์หลัง นี่ระบบไฟหน้าครับ ไฟหน้าอยู่ตรงด้านนี้นะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาอยู่ด้านนี้ ปัดน้ำฝนนะครับ ก็จะมีทั้งตัวปัดน้ำฝนด้านหน้า แล้วก็ตัว ข้อสุดท้ายก็เป็นตัวปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ พวงมาลัยนะก็จะเป็น หนังนะครับ แบบเนี้ย จะเหมือนกันกับในรุ่น Ultimate แต่ถ้าเป็น Active เนี่ยพวงมาลัยยังเป็นแบบยูริเทนนะครับ แล้วก็ จะได้ multifunction มาทั้งสองด้านเลยนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็น cruise control นะครับ ควบคุม ความเร็วนะครับ แล้วก็การตั้งค่าหน้าจอต่างๆเนี่ยก็อยู่ที่แป้นพวงมาลัยด้านขวามือเลยนะครับ แล้วก็ตัวฝั่งนี้จะเป็นการควบคุมนะครับ ระบบ Entertain นะครับที่หน้าจอนะครับต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมอ้อมไปฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวขอไล่ไปฝั่งนี้ก่อน เบาะนะครับจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลเข้มนะครับ จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้านะครับ เบาะไฟฟ้าของ Elegant จะมีฝั่งคนขับ ด้านเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น Ultimate เนี่ยจะได้ไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยนะครับ คันนี้เป็นคันที่เตรียมส่งมอบนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ย ไม่ต้อง อันนี้ถ้าเป็นรถเดิมเนี่ยจะไม่ได้มีให้นะครับตอนนี้เราก็เป็นขายเราก็แถมมีแถมให้ลูกค้าด้วยนะครับสำหรับ พรม หก ดี นะครับ อ่าก่อนจะไปฝั่งนู้นผมขอไล่ไปฝั่งนี้นิดนึงนะครับ กระจกอ๋อลืมไปให้กระจกเป็นแบบตัดแสงนะครับ นี่ แล้วก็มือจับนะครับฝั่งนี้ มีมาให้นะฝั่งคนขับ ฝั่งผู้โดยสารฝั่งนู้นมีให้นะครับ แล้วก็ตัว Elegant เนี่ยจะไม่ได้ระบบ เอ ดี เอ เอส นะครับมานะครับจะเป็น ระบบ เอ ดี เอ เอส เนี่ยสังเกตง่ายๆจะมีกล้องคู่หน้าด้านบนแบบนี้ตรงหลังกระจกมองหลังเนี่ยจะมีกล้องคู่หน้าอยู่ตรงนี้จะเป็น บ่งบอกว่าตัวนี้มีติดตั้งระบบ เอ ดี เอ เอส มานะครับ รุ่น Active ไม่มีรุ่น Elegant ไม่มีนะครับจะมีในรุ่นท็อปสุดเลยก็คือ Ultimate แล้วก็ Phantom Collection นะครับ อันนี้บอกบอกไปแล้วนะครับเป็น Coolmax นะครับระบบ เป็นเบาะที่ไม่อมความร้อนนะครับ นั่งสบายนะครับ เดี๋ยวไปดู ด้านหลังกันครับ อันนี้ก็จะเป็น แผงประตูของ ผู้โดยสารนะครับก็จะเป็นเหมือนกันสีน้ำตาล เข้มนะครับอ๋อลืมบอกเรื่องเบาะไปนิดหนึ่งนะครับถ้าเป็นอ่า Elegant เนี่ย จะเป็นสีน้ำตาลอ่า Ultimate ก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้แต่ถ้าเป็นในรุ่น Phantom เนี่ยซึ่งเป็นรุ่นพิเศษเนี่ยเบาะจะเป็นสีดำนะครับ ไม่ว่ารถจะเป็นสีอะไรเบาะจะเป็นสีดำหมดนะครับ เบาะนะครับแล้วก็ ด้านหลังนะครับจะมี เอ ซี นะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ มีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้สองช่องนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับจะเป็นแอร์ แอร์ ด้านบนหลังคาแบบนี้นะครับ เบาะนะครับเป็นการเปิด นะฮะแล้วก็ สามารถพับแล้วก็ เดินขึ้นได้นะครับ หรือว่าจะพับเรียบแบบนี้ก็ได้นะครับ ไปดูด้านหลังกันบ้างครับ ฝาท้ายรุ่นนี้จะเป็นไฟฟ้านะครับ ส่วน Active เนี่ยไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับแต่ก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับ รุ่น Elegant ขึ้นไปจะเป็น ประตูฝาท้ายเนี่ยไฟฟ้าหมดเลยนะครับ ทั้ง Elegant Ultimate แล้วก็ Phantom นะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับพับเบาะให้ดูนะครับนี้สำหรับ ลูกค้านะครับที่ซื้อนะครับที่มีแถมพรม หก ดี ไปด้วยก็จะ ได้แบบนี้นะครับ อ๋อเดี๋ยวผมให้ดูอีกอย่างลืมไป คือด้านหลังเนี่ยฮะก็จะมี power outlet มาให้ด้วย แล้วก็ไฟด้านหลังมาด้วยนะครับ บริเวณนี้จะเปิดเก็บของได้ ตัวแม่แรงขันยางอะไหล่เนี่ยจะอยู่ด้านนี้นะครับ ก็จะมีจุดสำหรับยึด ที่สำหรับลูกค้าซื้อตาข่ายหรือ accessory เพิ่มนะครับ ไปดู ภายในกันอีกด้านหนึ่งครับ ถุงลมจะได้ทั้งหมด หก ใบนะครับสำหรับ Elegant นะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างครับ เอ๊ะ ใส่ของนะครับ จะมีด้านบนนะครับ แล้วก็มี ด้านล่างแบบนี้นะครับ ช่องวางแก้วนะครับ ฝั่งนี้ก็มี นะครับ เกียร์นะครับเป็นอัตโนมัตินะครับหก speed นะครับทำได้ทั้งออโต้และก็ระบบ manual นะครับ ปุ่มนะครับที่ เกียร์นะครับมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ครับ Hill Descent Control นะครับ ระบบช่วยเบรกขณะที่ลงเขานะครับ ตัวนี้นะครับ อี เอส ซี นะครับ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถนะครับ หรือว่าเข้าใจง่ายคือการลื่นไถลนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวปิดเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ ตัวนี้ตัว Auto Start Stop Start Stop นะครับ เวลาที่ รถ เบรกติดไฟแดงนะครับ เครื่องก็จะดับนะครับ หรือว่าเราแตะเบรกนิดนึงเนี่ยเครื่องก็จะติดนะหรือว่าใครรำคาญกลัวเครื่องดับบ่อยๆนะก็กดปิดได้นะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ ได้มานะครับออโต้ โฮนะครับ ได้มานะครับ ระบบแอร์นะครับจะเป็น ออโต้นะครับ แยกความเย็น ซ้ายขวานะครับ ในรุ่น Active เนี่ยยังเป็น แบบมือหมุนอยู่นะครับ ตั้งแต่รุ่น Elegant ขึ้นไปนะครับ ก็ได้เป็น แอร์แยกซ้ายขวานะครับ จอนะครับ รองรับทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับ Apple CarPlay เป็นแบบ ไร้สายนะครับ แต่ถ้าเป็น Android Auto เนี่ยใน mu-X ณตอนนี้ยังเป็นแบบเชื่อมต่อสายอยู่นะครับ ปุ่มนะครับเป็นแบบนี่ฮะเป็นแบบ Start แบบนี้นะครับ กุญแจนะครับ กุญแจจะเป็นแบบ แบบนี้นะครับ กุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กุญแจของ ของกุญแจอ่าเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับนะอันนี้จะเป็นกุญแจของ กระบะนะครับ เดี๋ยวผมหาดูแป๊บหนึ่งนะฮะอ่ากุญแจของ อ่านิวนิวจะเป็นแบบนี้อ่าจะมีตัวเปิดฝาท้ายนะครับ แล้วก็มีตัว ปลดล็อกตัวล็อกประตูนะครับ แต่ถ้าเป็น ในรุ่น Ultimate เนี่ยจะเพิ่มฟังก์ชันตรงด้านบนมาก็คือสามารถกด Start จากรีโมทได้ แต่ว่าในรุ่น Elegant เนี่ยยังไม่ได้นะครับ ยังไม่สามารถกด Start จากตัวรีโมทได้นะครับ อันนี้ก็เป็น mu-X ในรุ่น Elegant นะครับสำหรับลูกค้านะครับสนใจโปรโมชั่นนะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับรถนะฮะก็สามารถโทรมาสอบถามผมได้นะครับ เดี๋ยวคันต่อไปเราไปดู mu-X ในรุ่น Active กันบ้างนะครับ